อันนี้ก็จะเป็นกระถินฝรั่งนะคะกระถินฝรั่งโอ้ฝนตกมาพอดี จะมาเก็บกระถินฝรั่งข้างทางนี่แหละ เอาไปกินกับส้มตำอืมกระถินไทยก็มีกระถินฝรั่งก็มีนะจ๊ะนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะกระถินฝรั่งยอดอย่างเงี้ย รสชาติกินเหมือนกัน <laughs> มาเตียว <laughs> เพียวเวได้ค่ะ ไอ้ข้าจะได้ได้เนี่ยมาได้ <laughs> เออฝนก็ตกอะดูโอ้ยเนาะเอามาให้ดูว่ากระถินฝรั่งเป็นยังไงเนาะนี่มันก็จะอยู่ข้างสวนเรานี่เอง เราเก็บไปกินกับส้มตำเก็บสักกำหนึ่งนี่นะจ้าไหนๆก็ตกแล้วฝนตกแล้วเปียกแล้ว <laughs> คราวเดียวโกชาซะนี่เอาไปกินกับส้มตำซะถ้าใครว่ากินเหมือนกันนะคะ กินเหมือนกันรสชาติก็เหมือนกัน นี่นี่นี่กินกับส้มตำเอากำเดียวพอ มันก็จะเยอะมากที่นะคะ นี่นี่เอากำเดียวพอ ไปกินกับส้มตำรสชาติก็กินกระถินนั่นแหละค่ะ กระถินฝรั่งสตอเอ้ยกระถินฝรั่งก็มีนะคะ ขาดอะไรนะ ขาดสตอฝรั่ง สตอฝรั่งก็มี นี่เอากำหนึ่งนี่กำเดียวก็พอ แต่เยอะมากยอด สวยๆทั้งนั้น หมากำลังวิ่งมา ไม่ใช่ว่ามันจะมาเยี่ยวใส่นะ หมาเขามีมารยาทนะเดี๋ยวก็จะมาเยี่ยวใส่ <laughs> นี่ดูนะคะ ใช่หมดเลย สวนผักส่วนตัวนะคะ นี่คือสวนผักส่วนตัวของเราเองนะคะ เนี่ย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 นี่กระถินฝรั่ง เอายอดอ่อนๆไปกินกับส้มตำอึ๊บนี่ เดินไปเดินมา นู่นตรงโน้นก็ใช่ ใช่หมดเลยทางโน้น เราก็เอากำเดียวพอ พอละ ตรงนี้ยิ่งงาม นี่ตรงนี้ยิ่งงาม อืม อยู่กับดอกฟันสิงโตอีกต่างหาก ตรงงามๆนี่กองขี้ควายแน่เลย <laughs> เก็บ นี่นะจ๊ะ กองอะไร กองขี้ควายก็ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสร้างมานะคะ ไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษ อยู่ข้างสวนเรานี่เอง เก็บเลยค่ะ เก็บ นี่โอ้ เจอกันคลิปหน้านะคะกระถินฝรั่ง บ๊ายบาย